สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองวันแม่แห่งชาตินะคะ พี่น้องคะหยุดเพื่อที่จะพาแม่ไปเที่ยวนะคะทำอาหารอร่อยอร่อยให้แม่ทานนะถ้าใครยังมีแม่อยู่ก็กราบขอพรนะคะเออให้ของขวัญแม่นะคะนี่บอกรักแม่ว่าอย่างนั้นนะนะใครที่นะคะไม่มีแม่แล้วแม่ไปสวรรค์แล้วระลึกถึงได้จ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ทำบุญนะคะนี่ให้กับแม่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อวยพรตั้งแต่ต้นคลิปให้พี่น้องสุขสันต์วันแม่ก็แล้วกันนะคะใครที่เป็นแม่อยู่แล้วก็อยู่ให้ลูกนะคะได้กอดได้บอกรักนี่นี่นะคะ <laughs> ว่าอย่างนั้น เอาละค่ะประชาสัมพันธ์ขายของกันหน่อยใครต้องการมังคุดนะคะสดๆปลอดสารพิษนะคะอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของสวนคุณป้าหมอนะสั่งได้นะคะพี่น้องค่ะสั่งได้นะทยอยสั่งนะคะพี่น้องค่ะสั่งได้ค่ะราคาไม่แรงนะคะกินได้ว่าอย่างนั้นเลยเอาละค่ะใครต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะก็ทัก ไอ ดี ไลน์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะในวันที่สิบสองในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก็จิตตกครุ่นคิดนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่คิดย้อนหลังคิดถึงความหลังหรือคิดถึงแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแล้วก็จริงๆแล้วไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะคะถึงกับดีในวันพรุ่งนี้ถึงไม่ได้ทำงานบางท่านนี่ก็โอเคอยู่นะคะพี่น้องขานะขึ้นเดอะสตาร์ดวงเปิดเรื่องเงินเข้าเงินดีขึ้นโชคดีมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของอ่าการเงินว่างั้นเถอะนะคะเงินดีขึ้นนะคะพี่น้องขาพี่น้องวันอาทิตย์ใครจิตตกเรื่องเงินนี่ก็อย่าได้กังวลค่ะเห็นไหมนะมองวิธีการหาเงินก็มีเงินกองอยู่จริงๆแต่ต้องหานะคะพี่น้องขาวางแผนแล้วก็หาได้เลยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดวงเปิดนะคะในทุกเรื่องด้วยนะคะลดในเรื่องความจิตตกกังวลลงแค่นั้นพอค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ด อ่าเลขห้าหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็สี่ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นเหมือนกับคิดการที่จะออกเดินทางนะออกเดินทางไปทำกิจทำการนะคะไปทำงานนะแล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้าละค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันจันทร์บางท่านกำลังเครียดเรื่องเงินก็มีเงินเข้าเนาะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องคะวางแผนหรือลงทุนอะไรก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วล่ะค่ะส่วนเรื่องของบริวารนะคะก็ยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีในเรื่องของกิจการการงานก็ยังคงโอเคนะคะพี่น้องวันจันทร์นะหลายท่านน่ะมีโปรเจกต์ในหัวก็ลงมือทำได้เลยนะคะอาจจะเดินทางหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะอ่ารอในเรื่องงานก็ได้คำตอบเกี่ยวกับการงานนะแล้วก็เป็นคำตอบเป็นไปในทางที่ดีด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขแปด นะคะแล้วก็แปดห้าหก แปดแปดห้าหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้น นะคะพี่น้องวันอังคารนั้นเดินทางหรือเปล่าคะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอหรืออย่างไรนี่นะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินได้คำตอบดีเยี่ยมมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะแล้วก็อาจที่จะทำบุญนะทำบุญให้แม่นี่ก็ได้นะคะปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะนี่เข้าใจชีวิตเรื่องเงินเข้าใหญ่เลยนะคะอ่าเม็ดเงินดีนะคะพี่น้องคะอ่าหรือใครที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ได้เงินจากลูกแหละนะเนื่องจากลูกให้ของขวัญวันแม่ว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะพี่น้องวันอังคารรวยนะในวันพรุ่งนี้นี่นะคะเออไพ่ออกมาดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้นะคะพี่น้องคะหรือเลขเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งศูนย์เก้า หกหนึ่งศูนย์เก้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นมีเงินหมุนเข้ามาค่ะนะคะพี่น้องคะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่หลายท่านก็ยังคงทำงานอยู่ยังคงรับผิดชอบงานนะคะดูแลบริวารอยู่แต่ก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดนะแล้วก็ยังมีความกังวลลึกๆเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้เนาะ อย่าไปกังวลมันค่ะทุกอย่างได้คำตอบนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อะไรที่เรากังวลอยู่นั้นเนี่ยนะคะหรือมีปัญหาเนี่ยจะแก้ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้นไพ่ดีสุดก็คือเดอะซันนั่นเองนะคะในวันพรุ่งนี้ดวงเปิดนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะใครที่เครียดอยู่คืนนี้นอนได้หลับค่ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรนะคะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาละค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองแปดนะคะแล้วก็หนึ่งเก้า สองแปดหนึ่งเก้าค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นไงอกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าคะสุขภาพเป็นไงบ้างหาหมอค่ะพี่น้องค่ะอย่าทำงานหนักแล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพนะ ไม่ไหวนะคะพี่น้องค่ะนี่นะยังคงทำงานหนักอยู่จริงๆด้วยนะคะพี่น้องนะแต่ยังไงแล้วก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดความสมบูรณ์ยังคงเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่โปรเจกต์ในหัวคิดหลายเรื่องลงมือทำสักเรื่องนึงนะคะอ่าสักเรื่องนึงก่อนเอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะพี่น้องให้ระมัดระวังในส่วนของสุขภาพด้วยนะคะและก็อย่าเป็นคนที่นะคะพูดอ่าคำพูดนี่ต้องระวังด้วยในวันพรุ่งนี้พูดดีๆพูดอย่าเชื่อเฉือนนะคะอ่านะเอาอย่างนั้นกันนะคะในเรื่องคำพูดนี่ประเด็นสำคัญเลยในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ด สามหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีหัวห้อยหัวจิ้มเครียดนะคะตึงเครียดและไม่สบายด้วยระมัดระวังนะคะอ่ายังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่วางแผนเอาไว้ลงมือทำอ่ะจะประสบความสำเร็จนะนะคะคิดอะไรมักเป็นอย่างนั้นนะคะเซนส์พิเศษแรงนะแล้วก็ระวังนะบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้เราหน่อยและเราอย่าเป็นคนใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะอ่าอย่าเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆว่าอย่างนั้นนะคะให้ระมัดระวังในสุขภาพ ใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนนะมีโอกาสกำเริบนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเจ้าค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราหรือเซนส์พิเศษของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสองแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นั้นไม่สบายหรือเปล่าคะนะคะเข้าโรงพยาบาลไหมนี่อ่าว่าอย่างนั้นระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนลำไส้นะคะพี่น้องคะระวังในวันพรุ่งนี้อาหารเป็นพิษได้ด้วยแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะทุกอย่างค่อยๆประคับประคองลงตัวนะมีโอกาสออกรถใหม่นี่พี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องวันศุกร์ถือว่าโอเคนะอาจจะเดินทางได้ด้วยแล้วก็พี่น้องวันศุกร์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะมีสายเปย์นะอ่าให้กับพี่น้องวันศุกร์อะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะนะมีลางสังหรณ์แม่นๆเซนส์พิเศษแรงๆว่าอย่างนั้นมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสามแล้วก็ห้าสองหนึ่งสามห้าสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์อ่าในส่วนของครอบครัวดีเยี่ยมนะคะพี่น้องคะอาจจะอยู่ครอบครัวนะวันแม่แห่งชาตินี่โชคดีมีเงินเข้านะคะโชคดีมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ทำบุญให้ทานนะคะนี่ให้กับ คุณแม่นะคะอ่าแล้วก็ทำบุญให้กับตัวเองเสริมดวงอ่ะว่างั้นนะคะพี่น้องคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะอุ้ยดีจังมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงเปิดสุดนะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ดีทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านก็ได้ค่ะหรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็สองสี่หนึ่งศูนย์สองสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ